อย่าเอาโพสต์แบบนี้ไปยิงแอดนะครับ เตือนแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงโพสต์ที่ดีและโพสต์ที่ไม่ดีนะครับ เราไม่พูดถึงตัวคอนเทนต์นะครับ แต่เราจะพูดถึงตัวโพสต์นั้นนะครับ งงละสิ อะไรวะ คอนเทนต์อะไรโพสต์ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นเพจของผมเองนะครับ หลายคนถ้าเข้ามาใหม่นะครับ ก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ในหนังสืออีบุ๊กของผมนะครับ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้มีกองออเดอร์แบบเท่าบ้านเท่าเมืองเหมือนกับอาจารย์หลายท่านเนาะที่สอนยิงแอดนะครับ แต่ของผมก็คือกรมธรรม์การยิงแอดขายประกันเนี่ย ผมเคยพูดไปหนึ่ง อี พี แล้วนะครับ ใครที่กำลังขายประกันอยู่นะ ลองไปฟังนะครับ บอกเลยเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ถ้าใครจะขายประกันด้วยการยิงแอดนะครับ วันนี้ก็จะเอาประสบการณ์นะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าแบบไหนควรทำแบบไหนไม่ควรทำเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ฟรีนะครับ เพราะว่าผมเจ็บมาเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วฟังคลิปนี้คลิปเดียวแล้วคุณจะเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็โพสต์นะ ที่ผมจะพูดว่าโพสต์ไหนควรยิงโพสต์ไหนไม่ควรยิง เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูก่อนว่าโพสต์แบบที่หนึ่งกับโพสต์แบบที่สองคุณว่าอันไหน อ่า น่าทักน่าสนใจมากกว่ากัน อ่ะ โพสต์แบบที่หนึ่ง อ่า ผมจะยิงโพสต์นี้ ผมจะยิงโพสต์นี้ เอ่อ ปั๊บ อ่ะ ผมยิงโพสต์นี้นะครับ อ่า โพสต์ที่หนึ่งนะครับ นี่ ดูนะครับ อันนี้คือคอนเทนต์นะครับ อันนี้คือคอนเทนต์ ใครก๊อปคอนเทนต์ได้นะ ไม่ว่ากันนะครับ อยากก๊อปก๊อปเลยนะครับ ถ้าคุณก๊อปคุณก็จะตามหลังตลอดนะครับ คุณไม่มีวันแซงข้างหน้านะครับ อันนี้ก็คือคนถูกใจสองคนนะครับ ก็คือผมเองนะครับ แล้วก็เพจเองนะครับ สิบเจ็ด ความเห็นนะครับ ก็คือผมเองทั้งหมดเลยนะครับ นะ ก็เป็นพวกลงรีวิวอะไรพวกนี้เนาะ เออ อันนี้โพสต์ที่หนึ่งนะ โพสต์ที่หนึ่งนะครับ ไป ไปดูโพสต์ที่สอง อ่าโพสต์ที่สองนะครับ อันนี้อันนี้คือปักหมุดนะทุกคน เวลาเรามีโพสต์อะไรที่สำคัญไหม ผมก็จะโชว์ความเป็นตัวเองเห็นไหมครับ ดูเออ น่าเชื่อถือหน่อยนะครับ โอเค เออ อ่ะ มาดูโพสต์นี้ ตุ้ม เมื่อกี้มีคนกดไลค์สองคนก็คือผมเองนะ ทั้งสองเลย อันหนึ่งเป็นเพจ อันหนึ่งเป็นตัวเองนะครับ อ่ะ เอาละเพียละอ่ามาแล้วครับ ดูโพสต์นี้ทุกคน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ไลค์นะครับ แชร์ ยี่สิบ ครั้ง ความเห็นอีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ความเห็น โอ้โห เป็นไงครับ เพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเห็นสองโพสต์นี้ เพื่อนๆจะเลือกที่จะ inbox ไปโพสต์ไหนมากกว่ากันนะครับ อ่าดูอ่ะล่าสุด มีแต่คนทักเห็นไหมครับ เออ นั่นแหละ อันนี้ผมไม่ได้ยิงตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยหยุดไปนะครับ ดังนั้นนะครับทุกคน โพสต์ที่ควรนำมายิงแอดคือโพสต์ที่มียอด engagement อยู่พอสมควรแล้ว ค่อยยิงนะครับ และมียอดเม้นที่พอสมควรเหมือนกัน อ่ะ แล้วถ้าเราเริ่มต้นทำไง อ่ะ เริ่มต้นนะ ก็ไม่มีอะไรยากมากมาย เราก็ไปเม้น อันดับแรกที่เราจะทำได้โดยฟรีนี่คือ เดี๋ยวแป๊บ นี่ทุกคน สิบเจ็ด ความเห็นนี่คือของผมหมดเลยนะ แล้วก็ไปเม้นนะครับ เม้นไปก่อนนะครับ เกี่ยวกับตัวตนของเรา เกี่ยวกับเพจของเรา เกี่ยวกับลูกค้าเรานะครับ รีวิวนะครับ ต่างๆนะ โพสต์ลงได้นะครับ จากนั้นเราก็นำโพสต์ที่เราจะยิงแอด inbox เนี่ย แต่เราไม่ต้องยิง inbox เราก็ไปยิงมีส่วนร่วมให้กดถูกใจเม้นไลค์แชร์ซะก่อน ให้ได้สักระยะหนึ่งอาจจะสัก อ่า สามสี่วัน สี่ห้าวันก็แล้วแต่งบประมาณของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มียอดหน่อยสักสิบไลค์ยี่สิบไลค์อย่างเงี้ยนะครับ เริ่มต้นง่ายๆนะครับ แล้วจากนั้นนะทุกคนผลคืออะไรรู้ไหม โพสต์ไหนที่มีการ engagement นะครับ Facebook จะมองว่าโพสต์นั้นน่ะมีคุณภาพนะครับ การนำส่งจะมีประสิทธิภาพ แล้วก็คนเห็นเขาก็อยากจะมาเม้นมาไลค์มาแชร์นะครับ แต่ถ้าโพสต์ไหนที่ยอด engagement น้อยนะครับ ปัญหาก็คือ คนไม่สนใจนะครับ ผลคือแอดแพงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็หวังว่านะครับ พวกเราจะได้ประสบการณ์จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าแนวทางนะครับ เวลาโพสต์ใหม่อย่าเพิ่งไปยิงแอดเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปยิงแอดเลยนะครับ ให้ยิงยอด engagement ให้ได้ก่อนนะครับ ผมมีคลิปไว้แล้วนะครับ วิธีการยิงกดไลค์เม้นแชร์นะครับ ไว้ที่เอ่อน่าจะคลิปก่อนนู้นแล้ว เพื่อนๆก็สามารถไป search ดูได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไป search ดูได้เนาะ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์จริงๆแหละนะครับ หลายคนนะครับก็เอาไปโพสต์เลยนะครับ มันก็จะทำให้แอดแพงนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีเอ่ออีบุ๊กนะครับ หนังสือค่าแอดแพงแก้ยังไงนะครับ คือเชื่อว่าหลายอาจารย์นะ สอนยิงแอดเก่งมาก แต่เวลาแอดมีปัญหาเนี่ย แก้ไม่เป็น แก้ไม่เป็นเพราะไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้ว่ามันแพงเพราะอะไรนะครับ ก็หวังว่านะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และอีบุ๊กตัวนี้นะ ก็ราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกกับบริการปรึกษานะครับ แบบ Google Meet เห็นหน้าเห็นจอกันเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ก็สามารถทักตรงใต้คลิปเนี่ยนะครับ เข้ามาได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ